ไอ-โมบาย และ Play Channel ชวนคนที่ชอบอัดคลิป แชร์คลิป มา create คลิปตามสไตล์ของคุณ กับกิจกรรม ไอ-สไตล์ หวานเจ็บขำคลิปคอนเทสต์เพียงคุณถ่ายคลิปในคอนเซปต์ หวานเจ็บขำ create คลิปตามสไตล์ในความหมายของคุณ เลือกหนึ่งคำ อัดหนึ่งคลิป ไม่เกินหนึ่งนาที อัปโหลดคลิปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายเพลย์แชนแนล ดอท คอม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม จากนั้นส่งลิงก์ของคลิปมาที่ เว็บมาสเตอร์ แอท มายเพลย์แชนแนล ดอท คอม ลุ้นรับ ไอ-โมบาย ไอ-สไตล์ สอง สัปดาห์ละหนึ่งเครื่อง ยังไม่หมด คลิปไหนเข้าตาโดนใจผู้กำกับ จี ที เอช ทั้ง สาม คน ให้เป็น best คลิปจาก ไอ-สไตล์ หวานเจ็บขำคลิปคอนเทสต์ลุ้นรับเงินรางวัลถึง ห้าหมื่น บาท เลือกหนึ่งคำ หวาน เจ็บ หรือขำ อัดหนึ่งคลิป ไม่เกินหนึ่งนาที ติดตามรายละเอียดแบบเต็มๆในรายการ Play Gang จันทร์ถึงศุกร์หกโมงนิดๆทาง Play Channel